กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับยาสีฟัน จะบอกว่าเป็นยาสีฟันที่หาซื้อยากที่สุดดิฉันก็จะว่าได้แล้วนะคะ
อืม อืม
ดิฉันไปในร้านสะดวกซื้อดิฉันก็จะสามารถจะหยิบทุกยี่ห้อได้แต่ดิฉันใช้แล้วเนี่ยปากดิฉันลอกออกมาเป็นคราบสีขาวหมดเลยในกระพุ้งแก้ม
อืม เออ ครับ
ดิฉันก็มีความรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะฮะดิฉันก็มาใช้ตัวเนี้ยน้องก็เอาแนะนำมาให้รันเขาแนะนำตัว
อืม
G Herb มาให้ ทีแรกเราก็บอกเฮ้ยยาสีฟันมึงขายตามเคเบิลมึงจะมาขายอะไรแพงทั้งสองร้อยกว่าบาทมันจะดีไปกว่ายาสีฟันที่มันขายอะไรหลอดละหกสิบได้ยังไงกูไม่เชื่อพอใช้ไปเสร็จปั๊บกูถึงได้บอกว่าอ๋อ
อืมอืม อืม
สิ่งที่กูคิดมาตลอดคือผิด
อืม
นะคะกินปากหายร้อยเปอร์เซ็นต์ขณะที่ฉันแกล้งกินสตอไปประมาณกำมือหนึ่ง
ครับ
ผัดกุ้งผัดสตอกะปิ
อืม
คุณผู้ชมจะว่าไอ้ตัวนี้เอาอยู่อ่ะ มันเป็นไปได้ที่ไหนมันเอาอยู่อ่ะนะฮะแล้วก็
อืม
ฟันผุอาการฟันผุดีขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคนที่ก็กินเหล้าสูบบุหรี่กินชากาแฟฟันมันจะเหลืองมันจะมีคราบพลักติดอยู่นะคะตามซอกฟัน
ครับ อืม
อีเจ้านี่ก็เอาอยู่
ครับ
ไม่โกหกไม่ตอแหลอันนี้ก็ต้องพูดตรงแบบตรงๆแล้วนะคะวันนี้ G Herb มาในราคาที่พี่เต๋าเชื่อว่าทุกคนซื้อได้
อืม
นะคะสั่งกันมาเยอะๆเลยพี่เต๋าสั่งมาแล้วสองหลอดนะเออเดี๋ยววันจะขโมยสองหลอดนี้ไปใช้ก่อน
ครับ เออ เออ
ว่าหมดมาพร้อมโปรพิเศษอ่ะ
โปรพิเศษเลยหนึ่งหลอดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยนะฮะราคาหลอดละนะฮะสองร้อยสามสิบบาทแต่ถ้าวันนี้
เนี่ย ไม่ได้เปิดเปิดมาแล้วเจอเนื้อเนื้อเนื้อเลยนะเห็นไหม
ใครสนใจนะฮะ สนใจนี่กับโปรพิเศษเลยซื้อห้าหลอดราคาเพียงแค่
เนี่ย
หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะจะส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเก็บเงินปลายทางเก็บค่าขนส่งเพิ่มสามสิบบาทนะฮะสนใจโทรได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ
ลองเปิดใจมาใช้ G Herb เมื่อก่อนพี่ก็ไม่เปิดใจพี่บอกว่าตอแหลพี่ไม่เชื่อ
อืม อืม
ทุกวันนี้กูเชื่อ
ครับ
แล้วเนี่ยคุณคุณคุณเปิดมาเสร็จปั๊บคุณจะไม่ได้เจอเนื้อยาสีฟันเขานะคะเขามีฟอยล์ฟอยล์ปกปิดไว้เรียบร้อยเลยแล้วคุณก็ดึงออกแล้วคุณก็ใช้วันละนิดเดียว
ครับ ใช่
มันใช้ได้สามเดือน
ครับ
ถ้าคุณใช้คนเดียวแต่ถ้าเกิดใช้ได้ครอบครัวก็สองเดือนแล้วคุณจะติดใจหลายคนเนี่ยลูกค้าบอกว่าผมไม่ใช้ยี่ห้ออื่นแล้วเนี่ยพี่เต๋าไม่ได้ใช้มาเป็นเดือนแล้วเอ้ยไม่ใช้มาประมาณสองสองสามอาทิตย์แล้ว
อืม อืม
คุณผู้ชมเชื่อไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม
ครับ
หินปูน
อืม
หินปูนมาถามหากูแล้วกูส่องปั๊บกูตกใจเลยก
ครับ เอูอ
ใช้ G Herb กูไม่มีหินปูนแต่กูใช้ยี่ห้อที่ขายอยู่ตามห้าง
เออ
หินปูนมาเลย
มาเลยนะฮะ
เออ
อ่ะคุณผู้ชมครับฝากไว้ด้วยกับจีเฮิร์บแล้วกันนะครับมาดูในช่วงนี้ดีกว่าครับพระเอกลูกรักครับที่จะเทช่องหลักไปซบผู้จัดเบอร์ใหญ่นะฮะข่าวเมามอยนี้มาจากมาดามเมาส์นะครับเขาบอกว่าเรื่องราวนี้
มาดามมก
มาดามเมาส์
อ๋อมาดามเมา
เรื่องราวนี้นะฮะเขาบอกว่าพระเอกหนุ่มนะฮะหน้ามนคนหล่อคนหนึ่งเนี่ยจะบอกว่านางเนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียงระดับหนึ่งเลยล่ะ
พระเอกนะไม่ใช่คำว่านาง
เออฮะ
เขาเป็นพระเอกหรือเขาเป็นนางเอกหรือเขามีเชื้อเก้ง
เป็นพระเอก ไม่เออก็อันนี้มาดามเมาส์ไงเขาแทนไงสรรพนาม
กูไม่รู้จักอีมาดามเมา
เออเขาบอกว่าเนี่ยนางค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงระดับหนึ่งเลยแหละทีนี้เนี่ยนางนกต่อตัวดีของมาดามเนี่ยนางได้เข้าไปที่ช่องช่องหนึ่งแล้วก็ได้บังเอิญไปได้ยินเรื่องนี้มา นางได้ยินคำที่เป็นประเด็นสำคัญพอดีบอกว่าเออน้องคนนี้เขาจะเทสัญญาช่องนะฮะช่องที่เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเขาเพื่อจะไปอยู่กับจุดๆๆนางก็เลยไปเจอกับนะฮะพี่ช่างแต่งหน้าคนหนึ่งนะฮะซึ่งก็ได้เมาส์มอยหอยกราบบอกว่าเรื่องนี้ได้ยินมาเป็นเรื่องจกหรือว่าเรื่องจริงแม่ช่างแต่งหน้าก็เลยบอกว่าเอาล่ะอย่าไปเหล่านะเออแต่ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
เป็นเรื่องตอแหลตั้งแต่แรกแล้วอีเนี่ย
แต่พี่ช่างนะฮะช่างหน้าน่ะช่างแต่งหน้าเนี่ยนางก็ดูอึกอักนะแต่สุดท้ายนางก็บอกว่า
อึกอักเพราะอีช่างหน้าไม่รู้เรื่องไงเพราะอีช่างหน้าต้องตอแหลไงเออ
คืองี้เนี่ย คือบอกว่าคือเงี้ยคืออีเด็กคนนี้เป็นลูกรักช่องแบบว่าช่องเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูมากถึงขั้นส่งเล่าส่งเรียนกันเลยทีเดียวชุบตัวขึ้นมาให้อยู่ในแวดวงได้
อืม อืม
แต่นางก็ดันคิดจะโบกมือลาช่องที่เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองเนี่ยไป
อืม
นะฮะแต่ว่าถ้านางเนี่ยไปดีๆแม่ก็ว่าไม่ใช่ประเด็นแรงอะไรแต่นี่อยู่ดีๆจะฉีกสัญญาเทสัญญาไงแล้วคิดจะฉีกสัญญาเพื่อไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจกับผู้จัดเบอร์ใหญ่นะครับ
อืม
คราวนี้พี่ช่างหน้าก็เลยบอกกับอบอกว่ามึงเนี่ยไม่ต้องไปคิดที่จะเดาหรอกนะฮะเพราะว่าเดาไปก็เท่านั้นยิ่งเดาแล้วก็ยิ่งไม่มีอะไรเลยนะฮะพูดหรือพิมพ์ชื่อออกมานะฮะไม่ใช่แค่เด็กนั่นจะโดนฟ้องนะอาจจะเป็นมึงด้วยอันนี้เขาเมาส์กัน
ก็แสดงอีมาดามเมานั่งเทียน
เออ
กูจะบอกอะไรให้นะ ถ้าช่องเขาเลี้ยงมึงดีขนาดเนี้ย มึงไม่มีวันฉีกสัญญากับเขาหรอก มีแต่เขาจะแกล้งมึงดองสัญญามึง
อืม
แล้วไม่มีใครโง่หรอกเซ็นช่องแล้วไปเซ็นกับผู้จัด
อืม
อีควาย เขามีแต่เซ็นกับผู้จัดเด็กเซ็นกับผู้จัดเขาอยากจะเซ็นช่องอย่าตายห่า
อืม
มึงโง่เปล่า
อาจจะไม่มีงานหรือเปล่า
อืม อีโอม
อะไรอ่ะ
ในสัญญาเขาจะระบุเลยว่าปีหนึ่งมีละครกี่เรื่องกี่เรื่อง
อืม
เขาระบุค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่ถ้าเด็กไม่พอใจอ่ะ
แล้วบอกว่าเป็นลูกรักอ่ะ
เออ
มึงจะไม่มีงานเหรอมึงเชื่อเหรอว่าอีมาดามโมกเนี่ยมันจะไม่มันจะมาตอแหล
อืม อืมอันนี้ก็ไม่รู้ไง
อ๋อกูรู้
เออ
แค่พูดมาแค่นี้ก็รู้แล้วว่านั่งเทียนเขียน
อืม
มึงเป็นเด็กช่องอะช่องเขาการันตีแล้ว ช่องเขาการันตีโดยเฉพาะมึงถ้ามึงบอกว่ามึงเป็นลูกรักเนี่ยเขาการันตีเนี่ยกูเคยเห็นนะน้องกูคนหนึ่งเนี่ยนะ พี่กูเนี่ยเอาไปเซ็นสัญญาเองเลย นะคะของค่ายดังย่านบางบัวทอง
อืม
ด้วยความที่เด็กเป็นเด็กนิสัยดีแล้วช่องเขาก็โอเคเขา happy และรักเด็กคนนี้ เขาป้อนละคร on ปีละสี่เรื่อง
อืม
ปีละสี่เรื่อง สองปีจนอีเด็กผู้ชายน้องเนี่ยบอกว่าพี่ครับผมขอปีละสองเรื่องสามเรื่องก็พอครับสี่เรื่องผมไม่ได้พักเลย
อืม อืม
เออแล้วมีการบอกว่ารู้ไหม ถ้า ช่องใหญ่ชอบเพราะมีละครเรื่องหนึ่งมันดังๆ
อืม
ช่องใหญ่ชอบจะเอาให้ไปเซ็นช่องใหญ่ แถว พระจตุจักร
อืม
เดี๋ยวพี่พาไปได้เลยเพราะว่าตรงนั้นน่ะ
อืม
เขาจะมีการันตีเลยว่าปีละกี่เรื่องและค่าตัวมันจะอัพเพิ่มขึ้น
อืม
มันไม่มีหรอกมึงเซ็นช่องใหญ่แล้วมึงจะไปเซ็นกับผู้จัดมีแต่มึงเซ็นกับผู้จัดแล้วต้องผู้จัดพามึงไปเซ็นช่องใหญ่
อืม
อีบ้าเขียนอะไรไม่มีหลักฐานชื่อย่อก็ไม่มี แล้วรายละเอียดในการถามเนี่ยเขาไม่ถาม ช่างแต่งหน้าหรอกค่ะ
อืม
เพราะพวกช่างหน้าช่างผมไม่ได้เหยียบก้านกายไปในห้องเซ็นสัญญาค่ะ
อืม
เขาต้องไปถามผู้จัดการส่วนตัว คนที่ดูแลคิว
อืม
เออเพราะงั้นเขารู้รายละเอียด คนที่พาไปเซ็น ก็ช่างถึงได้อึกอักอึกอักเพราะอีช่างก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะมันไม่รู้เรื่องอืมอย่าเถียงกู
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ ช่องพี่ฉันน่ะเซ็นสามต่อสอง
อืม
คือหมายความว่า เขาให้ฉันหาเด็กอายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดใครที่มีลูกหลานอายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นผู้ชายแล้วก็สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเป็นผู้หญิงแล้วคิดว่ามีหน่วยก้านดีติดต่อมาทางรายการเราได้เลย เดี๋ยวกูจะพาไปเซ็นให้ดูแต่มึงต้องหน้าตาดีด้วยเล่นเล่นละครเขาได้ด้วย เขามีละครปีละเขาสร้างละครปีหนึ่งไม่รู้กี่เรื่องเขาหาแล้วบอกว่าพี่ทำไมหาเด็กสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดวะ เขาบอกเขาปั้น เขาปั้นเลยสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดก็คือเซ็นสามปีสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด พอมาสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเขาก็จะต่ออีกสองปี แต่เขาเขาขอสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดที่แบบว่าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ ผู้ชายและสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบผู้หญิง ขอหมด แต่ส่วนรายละเอียดของเบอร์สามเบอร์สี่เดี๋ยวให้น้องอีกคนมันจัดการ เขากูนั่งกินข้าวกับพี่กูเนี่ย แล้วพี่กูกูเป็นเบอร์ใหญ่อยู่ในช่องนั้น ทุกวันนี้กูยังหาเด็กให้แกไม่ได้เลยกูเอาไปให้คนหนึ่งเขาบอกว่ามันอายุยี่สิบแล้วมันก็ได้แค่เบอร์สอง พี่ฉันเป็นคนคัดเองอ่ะเซ็นเป็นคนเอาสัญญาไปให้เด็กเซ็นเลยอ่ะ ถ้าใครมีเด็กหน้าตาดีนะคะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสูงผู้ชายร้อยแปดสิบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดผู้หญิงแล้วหน้าตาสวยคิดว่าน่าจะ เดินได้ในวงการบันเทิงเนี่ยนะคะ ถ่ายละครได้หนักเอาเบาสู้ มาในรายการได้เลย เดี๋ยวจะพาไปให้ดู เขาแคสทุกวัน พี่เต๋าพี่เต๋าเป็นคนพี่เต๋าพี่ของพี่เต๋าเป็นคนเป็นแคสเลือกเอง ฉันเพิ่งไปนั่งกินข้าวกันมาเขาเลี้ยงข้าวแล้วเลี้ยงพี่ฉันน่ะอยู่ตั้งแต่มายี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
ทำรายการด้วยกันมายี่เฮ้ยไม่ใช่ยี่สิบสิ ยี่สิบห้ายี่สิบหกปีที่แล้วอ่ะเกือบสามสิบปีที่แล้วอ่ะแล้วก็เป็นใหญ่เป็นโตอ่ะ
ครับ
พี่กูเองเลยอ่ะ โอ้ อย่ามาเถียงกู
อ่ะนี่ดีกว่าไปดูนี่ดีกว่า
โอมอยากเล่นละครไหม
ไม่อยากเล่นอ่ะ
อ่ะ
ไม่เอา
มันมีบทหนึ่งอ่ะ
ไม่มีไม่อยากเล่น
รันว่าโอมเล่นได้ไหม
ไม่อยากเล่น
หารัน
ไม่ต้องไม่ต้องเสนอบทมา
อีรัน เป็นบทแบบว่าถูกล่วงละเมิด
อืมพัก
เล่นนะ
ไม่เล่นหรอกแหม
เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางโดยรถไฟแล้วก็
ไม่ ไม่มีความสามารถด้านการแสดง
แล้วก็โดนไล่ลงไปที่อำเภอหนึ่ง
ไม่มีความสามารถด้านการแสดง
แล้วก็โดนผู้ชายทั้งหมู่บ้านเนี่ย
ทำไม
รุมข่มขืน
<laughs> ไม่ได้
เขาต้องการเด็กหน้ามาจากสุพรรณหน้าไทยๆตัวค้ำๆ
แหม คุณสมบัติละเอียดจังเนาะ
<laughs> เอา character ต้องชัดอีนี่
โอ้ โหระบุขนาดนั้นเลย
ถูกต้อง
มาจากจังหวัดอื่นไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่เอาชัยนงชัยนาทอ่างทองไม่เอาต้องเอาสุพรรณ
<laughs> เออ เออนะฮะ
เอาใครเจาะเหี้ยอะไรอีกเนี่ยเอามาต่อเร็วอืม
<laughs> อันนะเราไปดูนี่ดีกว่าครับครูไพบูลย์เคลื่อนไหวหลังอัยการสั่งฟ้องคดีพรากผู้เยาว์นะฮะหลังจากที่นะครับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเองโพสต์ เฟซบุ๊ก พร้อมแท็กคุณเอ๋มิลาแฮชแท็กว่าอัยการสั่งฟ้องครูคดีพรากผู้เยาว์แล้วเมื่อวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
อืม
งานนี้คงหายซ่าเพราะเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะฮะยอมความไม่ได้
หนักด้วย หนักด้วย
ไม่รอลงอาญานะอย่าร่าเริงให้มากกรรมติดจรวดครับแล้วก็มีแฮชแท็กข่าวด่วนพนักงานอัยการจังหวัดหนองบัวลำพู
ค่ะ ค่ะ
มีคำสั่งฟ้องครูคดีพรากผู้เยาว์เมื่อวันที่หกพฤษภาคมแล้วคดีอาญาแผ่นดินไม่มียอมความไม่รอลงอาญาจบแบบบ่เท่บ่อยากว่าวหลายยายห่างนะฮะขณะที่นะครับคุณเอ๋มิราเองนะครับก็ได้ออกมาโพสต์เหมือนกันนะครับบอกว่าคนเราผิดพลาดกันได้รู้ว่าผิดแต่ก็ยังทำทำครั้งแล้วครั้งเล่าไม่ได้เรียกว่าผิดพลาดสังคมทุกวันนี้น่ากลัวขึ้นทุกวันเพราะหลายคนเนี่ยใช้ข้ออ้างว่าทุกคนผิดพลาดกันได้ภายหลังได้มีการโพสต์ออกไปพวกทั้งคู่ได้มีการเผยแพร่ออกไปปรากฏว่ามีผู้ติดตามให้ความสนใจในเยอะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างแพร่หลายเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ล่าสุดเองใน Facebook ไพบูลย์แสงเดือนหรือว่าครูไพบูลย์เองครับออกมาโพสต์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะโพสต์ภาพตนเองกับที่ดินผืนใหญ่ที่บ้านศรีสง่านะฮะตำบลโนนสะอาดจังอ่าอ่าตำบลโนนสะอาดอำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูพร้อมบอกว่า
ค่ะ เออ หัวลำโพง อืม
มาเบิ่งที่ดินที่ซื้อไว้นะฮะนานแล้วนะฮะ
เออ
จำทางมาก็บ่ได้แปลงนี้ยี่สิบเก้าไร่นะฮะเออ
เออ โอ้ซื้อเยอะซื้อเยอะเออ
เนี่ยเขาก็บอกว่าซื้อเยอะโพสแบบนี้ไปแล้วก็แท็กพอได้อยู่นะครับคราวนี้แม้ว่างานนี้นะครูไพบูลย์จะไม่ได้พูดถึงเรื่องราวที่อัยการสั่งฟ้องไปเนี่ยนะฮะแต่ก็คงต้องดูกันต่อไปเนาะแม่ว่าเจ้าตัวจะออกมาพูดและชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวยังไง
ค่ะ ถถามว่าคดีหนักไหมคดีพรากผู้เยาว์คดีหนักนะคะ
ครับ
นายตำรวจหลายคน
อืม
ข้าราชการหลายคน โดนติดคุกกันมาหลายสิบปีก็เพราะคดีพรากผู้เยาว์นั่นแหละค่ะ
ครับ
เขาถึงได้ใช้คำว่านารีพิฆาต
อืม
นะคะนารีนี่พิฆาตได้หมดเลยนะคะ
ครับ ครับแต่ก็ต้องเป็นนารีเด็กนะ <laughs> ต้องจะเป็นเด็กพรากผู้เยาว์ไง
นารีอ่านารีหัวโปกได้ไหม
<laughs> ไม่น่าจะได้อย่างนั้นอะ
ฮะนารีกระเทยลูกสาว
ไม่ได้ ไม่ได้หรอกอย่างนั้นอะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ล่วงละเมิดเหรอ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับคุณครู
อ๋อเออได้เนาะแต่มันก็ล่วงละเมิดได้เนาะเด็กเด็กเด็กเออใช่ใช่
ได้ได้ค่ะได้ได้ถ้าเป็นเด็กเยาวชนนี่ได้หมดค่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นแต๋วเป็นผู้หญิงจริงเป็นผู้ชายปลอม
อืม อ่า
ถ้าล่วงลงล่วงละเมิดทางเพศถึงแม้จะมีการสมยอมกันก็ตาม
อืม
แต่
กฎหมายมันกำหนด
กฎหมายไม่ไม่ไม่กฎหมายไม่ยอม
อายุ เออ
นะคะกฎหมายไม่ยอมเพราะว่ามันมีความผิด
อืม
นะคะ โอมนี่ขึ้นมาอยู่กรุงเทพนี่เสียสาวตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีเสียดิเสียทำไมก่อน
อืมมันรีบมองเลยมันรีบคิดเลยแต่กูพูดเออเออเออ
ไม่คิดก็ตอบเลยแม่ถามผมก็ตอบปั๊บไม่มีหรอก
ไม่จริง ไม่จริง
เออ เป็นคน
แล้วใครเจาะเหี้ยอีกเนี่ยเออนะฮะ
<laughs> ข้างข้างศัตรูเรา
เออบอกอีเจ๊ข้างๆก็เลิกเจาะได้แล้วกูกำลังอ่านข่าวอยู่
ไม่ตอนที่แม่ไม่มานะเขาไม่จอดหรอก
อ่า เออ
พอแม่มาอ่านรายการปุ๊บ
อ๋อมันเป็นเวลาที่เขาเจาะพอดีไงเดี๋ยวกูจะเอาความสาวความสวยไปให้เขาเจาะเนี่ยเออเออ
<laughs> เออ ไปสิโอ้ชายฉกรรจ์ห้าหกคนเลย
ฮะ
ห้าหกคนเลยเป็นชายฉกรรจ์น่ะ
แต่เขาบอกกูมาแล้วนะเขาอยากจะได้คนตัวเล็กๆขาวๆค้ำๆมาสักคนหนึ่ง
ไม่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 โอไม่ไป
มารองรับอีกประมาณสิบกว่าคน
ไม่โอ้โห
แต่ไม่ใช่ชายฉกรรจ์นะหมาตัวผู้
ไม่มี อะไรอ่ะ <laughs> ไม่มี กลับมาขอเรื่องนี้ถามอีกเรื่องหนึ่งแม่ที่บอกว่าอัยการสั่งฟ้องเนี่ยแปลว่ายังไง
<laughs> อะไรอ่ะ ก็มันมีสามขั้นตอน
คือยังไง เออ
มันมีสามขั้นตอนในศาลของไทยก็คือเขาอาจจะไปแจ้งความดำเนินคดีกันในขั้นตอนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
ซึ่งมันก็จะช้านิดนึงนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เราต้องยอมรับว่าทุกโรงพักมีเป็นแสนคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยก็มีมีเป็นแสนคดีแต่พนักงานสอบสวนมีประมาณ
ครับ อืม
สามสี่ คนเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องค่อยๆทำคดี
ครับ อืม
อยู่ที่ว่าเราไปเข้าถูกทิศถูกทางหรือเปล่าถ้าเราเข้าเข้าถูกทิศถูกทางมันก็จะเร็วนิดนึง
เออ ก็จะไว
ก็คือแสดงว่าในชั้นของพนักงานสอบสวนเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วส่งไปที่ชั้นอัยการ
ครับ
แล้วก็บอกอัยการเลยนะสั่งฟ้องใช่ไหม
สั่งฟ้องคดีพรากผู้เยาว์
ก็เดี๋ยวต้องไปก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาลต่อต้องไปต้องสู้ในชั้นศาลต่อเพราะว่ามีสาม
อืม
สามอันนะครับชั้นตำรวจพนักงานสอบสวน
อืม
ส่งหลักฐานไปที่ชั้นอัยการอัยการดูแล้วอ่ะฟ้องได้แล้วก็จะอัยการจะส่งไปที่ศาล
อืม
ศาลท่านก็จะเป็นคนพิจารณาคดีอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วศาลเนี่ยก็สู้กันสามศาล
อืม
มีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และก็ศาลฎีกาเขาสู้กันสามศาล
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อสู้และเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปกลัวนะคะศาลทำงานไวทำงานเร็วเพราะว่าเมื่อก่อนอุทธรณ์เขาคงคิดว่าปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีเดี๋ยวนี้พี่บอกเลยไม่ถึงปี
ครับ เออ รู้เรื่อง
ไม่ถึงปีนะคะไม่ถึงปีประมาณไม่กี่เดือน
อืม
จดหมายก็จะมาที่บ้านแล้วว่าอุทธรณ์อุทธรณ์เป็นยังไง
เออ
ไม่ถึงปีนะครับแต่ถ้าเกิดสามศาลอาจจะประมาณปีกว่าๆปีนิดๆนั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็ทำงานไวทำงานเร็วแต่ศาลท่านก็จะไม่ให้เราเข้าไปในศาลเยอะเพราะว่า
ครับ อืม
สถานการณ์โควิดยังไม่ดีนะฮะท่านก็กลัวว่าเดี๋ยวจะติดโควิดกันนะคะ
ใช่ใช่ ป้องกันกันหน่อย เว้นระยะห่างกันไป
ค่ะหมดแล้วใช่ไหม
อ่ะพักเบรกกันดีกว่า
เอาไปแปรงฟันกันก่อนคุณผู้ชมนะอีนั่นมันเคาะอะไรก็ไม่รู้นะคะจีเฮิร์บคุณผู้ชมวันนี้มาพร้อมโปรพิเศษค่ะ
ครับ อ่ะจัดเลยครับ หนึ่งกล่องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนนะครับ ราคาหลอดละ สองร้อยสามสิบ บาท แต่ถ้าวันนี้ใครสนใจราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยซื้อ ห้า หลอดนะฮะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ ใครสนใจโทรได้เลยครับ เบอร์นี้ฮะขึ้นด้านล่างแล้ว ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับ หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดี สแกน คิว อาร์ Code นี่ครับ มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อโฆษณากับรายการของเราเม้าส์มันส์คันปาก นี่เบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วเช่นเดียวกันนะฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นั่นเองครับ
พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ